โอเค ไอสัตว์ตอนแรกว่าขี้เกียจฟาร์ม ถุงราคาแพงชิบหาย หนูก็แค่อยากจะได้ ชุด summon เนี่ยมันเต็มแค่นั้นเอง ดูเดือนดาวค่ำคืนเดือนโคจรมากมาย เห็นไหม damage มันต่อเนื่องมากเลยนะดู นะลองผมไม่ตีเนี่ย damage ก็ต่อเนื่องของมันอยู่แล้ว แต่ช่วยตีก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีก ไม่ดิถ้าใช้นี่เนี่ย แต่ว่า summon นี่โกงมากโกงอยู่แล้ว DPS น่าจะประมาณสัก50ไม่ก็60ไม่ก็100กูดูทรงแล้วเฮ้ย เมื่อกี้อะไรยืดๆวะ เมแนดมึงทำอะไรเนี่ย ไม่จะเช้าแล้วเศร้า อยากฟาร์มเมแนดซะเกิน รู้สึกก็มีของที่ยัง ขาดไป งั้นสู้วอลเฟสเลยใช้สาย summon น่าจะเท่เนาะงั้นก็เอาหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ฟึบ แมะว้าว ว่า summon ดาวได้อีกดวงหนึ่ง นี่ตอนนี้เป็นหมู่ดาวแล้ว กู <laughs> ชอบเหลือเกินว่ะโคตรเท่ มันมีสาย summon อะไรอีกบ้าวะ เห็นตอนนั้นว่าอีเทอร์เนี่ยมันสามารถอ้าว ข่วยดูยังไงก็ได้อย่าลืมว่ามาเอาของยามเช้า โอเค ชอบหมู่ดาวจริงๆนะเนี่ย <coughs> โอเควอลเฟสคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปดูทรงได้เหี้ยขนาดนี้ละ ขั้นแรกก็ต้องการยาดีๆ ต้องการยา Obsidian Skin เพื่อความอยู่รอด แล้วก็ผมจะทำให้คุณได้รู้จักกับสิ่งหนึ่ง ลองดูนี่ Obsidian อันนี้เป็นของ Mod Fargo Mutant นะฮะ นี่อันนี้ มันคือเครื่องสร้างสะพานอัตโนมัติ คุณเบื่อหรือไม่กับปัญหาที่คุณกำลังจะสู้ Wall of Fate แล้วคุณต้องสร้างสะพานยาวเป็นวา แต่ว่าสะพานแม่งโดนลาวาละลายและแม่งก็ลำบากที่หายเพราะมี demon เต็มไปหมด ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปถ้าคุณมีเครื่องสร้างแพลตฟอร์มอัตโนมัติมัด ไม่ใช่เครื่องสร้าง ไม่ใช่เครื่องสร้างแพลตฟอร์มธรรมดาทั่วไป แต่ว่าเป็นเครื่องสร้างแพลตฟอร์มที่จะสร้างมันตั้งแต่ต้นจนจบของโลกของคุณ แล้วมันก็จะทำให้คุณสะดวกสบายมาก แถมมันยังเป็นแพลตฟอร์มรูปแบบพิเศษที่ทำมาจาก obsidian brick ทำให้มันโดนลาวาละลายไม่ได้ และการสู้ Wall of Fate ก็จะสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นี่ไงกูขายของได้ไอ้เหี้ย <laughs> ใช้ของไม่เยอะ ใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำมัน2อันและสามารถทำเป็น double ได้ คุณก็จะได้2ชั้นไปเลยฟรีๆ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไอ้ยา ดาวกูเหลือไหมเนี่ย ดาวซินโดรม แล้วใครนะฮะที่อยากจะลองที่อยากจะสะดวกสบายอย่างนี้ ก็อย่าลืมลง mod Fargo Mutant ในการเล่นของท่าน แต่ถ้าท่านคิดว่ามันสบายเกินไปก็ไม่ต้องลง ผมว่าจะมีคน try hard หลายคนนะ อยากที่จะ challenge ตัวเอง ไม่ใช่ mod พวก Quality of Life อยากลองทำนะ แต่ว่า ไอ้เหี้ยเหมือนกูจะติดความสะดวกสบายเกินไป จนเริ่มจะถอนไม่ได้แล้ว เราไม่ได้หากูตาอูดูไปเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาจะเป็นตัวกำหนดเอง หาไม่ยากหรอกจริงๆแล้ว แม่ นี่เราก็กดเลย แล้วเราก็จะได้สิ่งนี้มา มันคือสุดยอดสะพานยังไงแล้ว การสู้ Wall Face แม่งจะง่ายมาก และแม่งมีรูปไอ้นี่ช่องว่างให้ด้วย เราจะได้ไม่ต้องมาเคลียร์ให้ลำบาก การสู้ Wall Face สมมติสู้ใน Energy Mode เนี้ยได้อันนี้ไปโอ้ยช่วยได้เยอะเลย ตอนเล่นผมก็ใช้ เดี๋ยวขึ้นไปเอานั้นแป๊บ เอายา battle มาฟาร์มวูดู summon ที่โกงคือ summon ที่ damage ต่อเนื่อง หาใช่ summon ที่ damage แรงไม่ แต่นี่ก็ไม่ได้เบานะ 13 13 13 มันก็จะ damage ไหล DPS มันก็ไม่เบา วินี่มันหม้ออันบักเอ็กเต็ก โอเค เอ๊ะ อันนี้จะใช่ก็ได้ ไม่ใช่ ตุ๊กตาวูดูที่นี่ทำได้เปล่าวะ ไม่น่าได้ เมื่อกี้เป็นหมองฟัก อุ๊ย ถุงตด โอเค โอเค ได้เวลาละ ต่อไปเราก็เดินให้มันถึงขอบโลกหน่อย เผื่อมันเกิดอะไรไม่คาดฝันขึ้น ว่าเดี๋ยวนะ ติงกี้ ไอ้ติงกี้ มี วูปีเคชั่นเลคเวียมด้วยแล้ววะ อันนี้คงไม่ต้องทำแล้วล่ะ กูอยากไปทำไอ้นั้นมากกว่า อยากไปทำให้มันเวอร์ชันเลคเวียม เขาบอกว่าจุดจบอยู่ไม่ไกลอ่ะ ไอ้เชี่ยมึงตดทีโลกระเบิดอะไรอย่างงี้ ต้องลองให้ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นดอกจากมูลดอกจากอินเซอร์เจนต์นะดิ ตั้งหลังมันทล่านู่น มา เช็คไกลแป๊บ โอเค ลงไปเลย ลงไป โอ้กูว่า โอเค เฮ้ยมึงตีตัวตาตีตาดีกว่า แค่นี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรละ เราแค่รอมันตีให้ตาย แล้วก็รอดไปเรื่อยๆ คือดวงดาวนอกจากที่ว่ามันจะ ตีต่อเนื่องแล้วเนี่ยระยะไม่ยังไกลด้วยปกติ summon ไม่มีปัญหาแบบ ติด ก็เรียกว่าอะไรนะจะไปปกป้องเจ้านายเฮียแล้วมันก็บินกลับมาแล้วบอสก็ทิ้งไว้งั้นอะ ปกป้องเจ้านายมันดีแต่ว่าตอนสู้บอสแต่มัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว damage มันต่อเนื่อง ถึงน้อยแต่ต่อเนื่องก็ดีวอลเฟสน้องให้แล้วเนี่ย วอลเฟสจริงกับรัวเนี่ยเฮียโอ้โอ้ ดวงดาวไม่ธรรมดา กลับบ้านเลยเฮีย ว้าว แม่งโคตรเร็วเลยเฮียไกด์กลับมาพอดีเลย เดี๋ยว Sorcerer Emblem ไม่เป็นไรเรามีไอ้ MK Sushi เปลี่ยนได้ <sighs> แล้วของกูก็ลกอีกแล้ว และแน่นอนว่า Warface ก็มี Element ของเขาเหมือนกัน Element of Dark ธาตุคนดำ <laughs> สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย สายมีลีมีอยู่อันหนึ่ง สองอัน สามอัน โอเคขอดูหน่อยจิ มีสามอันพอดีเลย อันนี้เป็นBlaze Lang ทำไม่ยากแต่ตามหลักเราทำได้นะขอเช็คแป๊บ เพราะว่ากูมี Enchanted Boomerang แล้วก็มี Hellstone พร้อมแล้วเนี่ย ตามหลักก็ต้องทำบูมแมลงก่อนจากนั้นก็ Stone of Inspiration ฟึง boom ขอลองดูคุณภาพของมันหน่อยสิ เมื่อโจมตีศัตรูเสร็จแล้วก็จะปล่อย ร่างแยกของมันมา อ๋อไม่ใช่ร่างแยกปล่อย เพลิงสีม่วง เอาดาวไปก่อนดิเชี่ยมองดูอย่างนี้ว่าไม่มันน่าจะเห็นผลไม่ได้ ไม่น่าจะทำอะไรก่อนดี <laughs> รับฟิน ยังหา biome นั้นไม่เจอเลย มันจะมี biome อยู่ biome หนึ่งชื่อว่าอันนี้ไออัน Hellstone เอ๊ะชื่อว่าอะไร Underworld Domain ใช่ซึ่งตามหลักเราน่าจะไม่เคยเจอแต่ลองเลาะนรกหายสักรอบไม่น่าเป็นไรแล้วก็แค่ ถือว่าเราไปขุดของ ไปขุด Hellstone ได้ก็ดี <coughs> ป่ะ ว่าทุนนิยมกูมีจริง <laughs> ทุนนิยมกูมีอยู่จริงนี่หว่า มันจะเป็นต้องเสียเวลาขนาดนั้น แล้วก็อันนี้ด้วย เฮ้ยหลอดไฟ กูชอบของแบบนี้เอามา โอ้ยใช่กูจำอันนี้ได้อันนี้ด้วย นี่ไงเป็นน้อง ไอ้เต้าจะมาถือของให้จะมาถืออันนี้ให้เรา มา แล้วก็เรากับไอ้เต้าก็ต้องไปตามหา biome underground underworld domain ด้วยกัน จำได้ว่าเมื่อตอน อุ้ยเหี้ย เมื่อตอน ช่องเก่าเนี่ยผมเจอตอน part แรกเลยมั้ง อันนั้นก็น่าจะเป็นโชคลางแต่ตามหลัก biome แม่งใหญ่นะ แต่กูก็เจอแล้วเดี๋ยว รีบนี่ นี่เพลงขึ้นแล้ว ต้องระวังให้ดีฮะ biome นี้นั้นอันตรายมาก เข้าไปไงวะเนี่ย ช่างแม่งเดี๋ยวกลับมา บางทีบล็อกนี้อาจจะต้องการที่ขุดที่สูงกว่านี้ในการขุดก็ได้ ซึ่งเราก็ได้เตรียมพร้อม เฮลฟอร์ส ทำที่ขุดก่อนแล้วกัน ค่อนข้างเชื่อว่าได้ใช้ที่ขุดแมทธิวอาจจะพอดี งั้นก็ลองทำที่ขุดไปขุดแร่ hard mode แล้วก็กลับมา สัตว์ altar ก็ยังไม่ได้ทุบ มีหลายอย่างให้เราต้องทำนะเนี่ย รวมถึงการลักพาตัว Witch Doctor ด้วย ต้องการปีกเริ่มต้น เฮ้แต่เอาจริงๆนะ มันในปีกยังอยากทำแบบพิเศษเลยไอ้เคียนี่ ตึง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 ตึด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 ไอสัตว์หมูดาว มึงรีบเนี่ย นี่ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเซลด้าบ่กูไปละ เอาตาน้อยจังวะที่นี่ โลกนี้ขุดแค่นี้พอ ไทเทเนียมเย้ แต่ก็ไม่รู้ว่าไทเทเนียมจะไปทำอะไรนะ ไฟลี่เอ็นโอ้ยนี่ของใหม่ magma stone อ่ะ ก็มีประโยชน์อยู่เก็บไว้ ตอนนี้มีอะไรทำเยอะแยะเลยนะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงด้วย มันมีตำนานเล่าขาน มันมี mini boss อยู่ตัวหนึ่ง มันเป็น mini boss ที่จะมาสิงสู่กับ NPC ของเราได้ วิธีการเดียวที่จะเอา mini boss ตัวนี้ออกมาจาก NPC ก็คือการเอา slime gun อัดหน้ามัน กูลืมเป้าหมายหลักเนี่ย เอาแร่ไปเข้า Underground Domain ก่อน ใช่ ดูก่อนนะ โอ้เอา กูลืมไปว่ากูบินไม่ได้ จบแล้วชีวิตกู อายายา บ้ามาอุ๊ยอ๋ออ๋ออ๋อโออาอูอีอากลับบ้าน ไม่ปล่อยแม่งทับกูตายหรอก แม่โคบอล ป่ะ let's go แมทธิว ไทเทเนียมกูเกียจหาจริงจัง นะฮะ จำได้ว่าดาบแมทธิวมันเอาไปทำของเมลีของอันของมอใต้นี่หว่านี่ไงสกอช มากวะ เพราะเหมือนจะทำไม่ยากเท่าไหร่ ไอ้ที่กูเจอไทเทเนียมก่อนคอบอล หรือกูเจอคอบอลแล้วกูมองไม่เห็น สายตามืดบัว สายตากูบอดแล้ว โอเค เอาสักนิดโอเค กลับบ้านสิวะกลับบ้านโอ้ย วันนี้วันอะไรวะเกียแบบปึ๊บ ไม่รู้ว่าทำพอทำมันนั้นเปล่านะ ไม่แน่ใจ กูจะทำดาบด้วย ที่ขุดก็ทำได้แต่ทำแล้วน่าจะหมดเอาดาบก่อนแล้วกัน มานี่มาลูกพ่อ ละลายไปด้วยกัน ก็ขอหานั้นก่อน Breaker Blade นี่มันเอาไปทำอันนี้ได้ซึ่งก็ทำได้ตอนนี้ ขอ mark ไปก่อนแล้วกัน มีแต่อันที่ต้องผ่านมีแต่อันที่ต้องไปฟาร์ม Blood Moon ทั้งนั้นเลย งั้นฟาร์ม Blood Moon ก็คงไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันคุ้มมีตั้งหาก เอางั้นแล้วกันถ้าต้องการยมนีไปทำปีกฟาน อยากได้มาก ต่อไปเราก็มาฝั่งนี้เพื่อจะมาฟาร์ม Soul of Light ต่อ มึงเดินช้าจังวะ warp มาดิ warp มาเลย อ่าฮ่า <coughs> พร้อมแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมา นี่เลย เราก็จะได้ดาบอันใหม่ เป็นอาวุธ melee อันแรก hard mode อันแรกตอนนี้เลย The Scourge ว้าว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 เฮียฆ่ากระต่ายอีกแล้ววันนี้ แค่วันมาเดียวฆ่ากระต่ายไปกี่ตัวแล้ว มาดูกันดีกว่า <coughs> The Scourge ก็เป็นดาบ ค่อนข้างเท่อีกแล้ว การโจมตีศัตรูจะทำให้เราฮิว ถ้ามีพลังกับเก่งพอ การที่เราอันนี้ พลังจะ regenerate ตอนที่คุณ เลือดเต็มแล้วก็ไปโจมตีศัตรู ลองดู ไอสัตว์ดาวแม่ง damage ง่อยเหี้ยๆเลยนะแต่ว่า มันฮิวได้ก็ดี ไหนๆถึงมี DPS แล้วเนี่ยขอทดสอบดาวนี่ โอ้โห กูดูถูกมันมากไป300 DPS ไอ้เหี้ยลองไปเช็ค Underground Domain ก่อนดีกว่าว่าเราสามารถเข้าได้หรือยังตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ที่ขุดอะไรอะ แต่ถ้าเข้าได้กูจะเข้าไปอย่างมีความสุขเลย อุ้ยขุดไอ้นี่ได้แล้ว มันเป็นของเอาไว้ทำอะไรบางอย่างได้ คือสายเลน แล้วก็สาย summon บางอย่าง ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค mark ไว้ มันคงไม่ได้ใช้มากกว่านี้หรอก นี่เข้าไปได้แล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยพึ่งมาจากไหนวะ ทำไมมันเยอะจัง อ๋อนี่มันหิวอู้ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
Boom.
ว่าตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
Boom. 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 Boom.
What the fuck ตัวอะไร นี่มันเหี้ยอะไรกัน ไม่ไหว <coughs> ทำไมมันมีอัตราการเกิดเยอะจังวะ กูก็ไม่ได้เอาอะไรไปนี่ งงดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่มันมาจากไหนเยอะแยะวะ ลูน่า อะไรทำให้กู ไม่เข้าใจ เลย โอเคตอนนี้อยู่ที่นี่เราก็จะสามารถ สำรวจอะไรไปเรื่อยได้ อันนี้คงต้องเอาไปหรอกมันตกแต่งบ้านเฉยๆไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเดี๋ยว แล้วมันมีผีในนี้วะ What the fuck เอ้ย โอ้ กูถ่ายรูปอะไรได้ กล้องกูหายไปไหนนี่ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ ตัวอะไรวะ ดูเดมอนโอ้ยเหี้ย Process complete เดี๋ยวกูไปดูแป๊บนึง กูยังไม่รู้ได้เกิดอะไรขึ้น ที่นี่แม่งเละเทะเหลือเกิน วิ อะไรวะน่ะ แล้วผีแดงไอ้เหี้ยผีแดงไม่เอาผีแดงไม่เอา ไปผีแดงผีแดงไอ้ Sweet Spicy อะไรวะน่ะ Combine Bonus Builder เป็นของใช้มั้ง Cube ที่เมลเป็น Molten Codon เกี่ยวกับ potion มั้งซึ่งกูไม่ต้องการเท่าไหร่ แล้วก็นี่เลยพามไวเนลอป เป็น สิ่งของที่เขาให้มาหลังจากที่เรา complete อัลบั้มหนึ่งได้ Retribution จงกลายเป็น ความชั่วร้ายซะ กลายเป็นคนดำ <laughs> no จะใส่ทำเหี้ยอะไรมืดชิบหาย อุ้ยอุ้ยไอสัตว์อ๋อมันก็มีบอกอยู่ว่ะมันมีบอกอยู่ด้วยว่ากูแค่ไม่ดูโง่ อุ้ยเหี้ยกูเกลียดมึง ก็เหี้ยเลย มอนบอสนี้เป็นเหี้ยอะไรชอบคามิกาเซ่กันวะ แล้วมันก็เป็นศูนย์รวมของ monster ที่กูเกลียดที่สุดในโลก เฮ้ยกล่อง ต้องใช้กุญแจไขควย ควย แล้วสรุปกูมาทำไมวะลืมแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้โห กูต้องมาทำอะไรวะ เฮ้ยสิ่งนี้คืออะไร หลอดคอก กลับเอาว่ากลับบ้าน <laughs> เอากลับบ้านนะ เหมือนต้องใช้น่าจะอันนี้เปล่าวะที่มันมาทำนี่ไง นี่ไงที่เรียกบอสกูเจอแล้ว เรามาที่นี่เพื่อแค่นี้ เราเนี่ยวิธีการทำคือนี้เป็นที่สู้บอสคุณอันนี้เป็นที่สู้บอส และทีนี้เนี่ย เราก็จะต้อง เอาไอ้คบเพลิงเนี้ยไปโยนใส่ลาวาเพื่อเป็นการ summon บอสตัวนี้ แล้วบอสตัวนี้ก็จะทำการ ถ้าสู้เสร็จก็จะทำการ drop อันนั้น กุญแจให้เราไปเปิดของในหีบได้ หลักการมันก็มีอยู่แค่นี้มาลองดูกันดีกว่า ซึ่งเมื่อตอนเวอร์ชันก่อนไปแค่หนอนโง่ๆหวังว่าตอนนี้มันจะไม่ใช่แล้วกัน ไม่รู้จะผิดหวังมากๆ ขุยเฮียฮิวเยอะเหมือนกันนะ สักอันไป ไอ้เหี้ย ชอบคอนเซ็ปต์บอสเหลือเกินเลย แต่ตอนนี้มอนเยอะมาก ไม่รู้เข้าใจว่ามอนมาจากไหนเยอะแยะนะ อุ้ยไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเหี้ย มอนเยอะไม่ไหว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย